เดี๋ยวให้นักเรียนทำใบงานตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไป ใบงานใบนี้นะ ข้างบนนี้ไม่ต้องทำอะไร ในส่วนตรงนี้เป็นใบความรู้นะเรื่อง สัญลักษณ์ทางดนตรี เรื่องการอ่านโน้ตดนตรีสากล ก็เป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนม.1 แต่ก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการหาระดับเสียง ในบรรทัด5เส้นนะ ในส่วนตรงนี้ถ้านักเรียนจำได้นะครับนั่นคือกุญแจซอน กุญแจซอนความหมายของมันก็คือ หัวกุญแจตัดเส้นที่2โน้ตที่คาบเส้นที่2จะเป็นโน้ตตัวซอน โน้ตที่คาบเส้นที่2จะเป็นโน้ตตัวซอน นะครับ ทีนี้ อีกอย่างที่นักเรียนจะต้องดู แล้วก็มาเปรียบเทียบ ตอนทำใบงานนะ ก็คือตัวโด จะเท่ากับตัว C จะแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะ ตัวเรจะเท่ากับตัว D ตัวมีจะเท่ากับตัว E ตัวฟาจะเท่ากับตัว F ซอน G ลา A T B นะตรงนี้ต้องจำไว้ เสร็จแล้วในการหาระดับเสียงนะครับ บนบรรทัดเส้น ก็ ให้ยึด ตัวที่คาบเส้นที่2เป็นหลัก เมื่อกี้เขาบอกไปแล้ว โน้ตที่คาบเส้นที่2คือตัวซอนเพราะหัวกุญแจซอนตัดเส้นที่2โน้ตที่คาบเส้นที่2ก็จะเป็นระดับเสียงตาม ชื่อกุญแจนะครับ ให้นักเรียนสังเกตที่เส้นสีแดงคือเส้นที่2โน้ตที่คาบเส้นที่2เป็นตัวซอน ทีนี้ โน้ตตัวนี้ มันจะสูงกว่าตัวซอน ขึ้นมานะครับมันจะอยู่ในช่องมันไม่ได้คาบเส้นเลย โน้ตตัวซอนคาบเส้นแต่โน้ตตัวนี้สูงขึ้นมาอยู่ในช่อง โน้ตตัวนี้สูงกว่าตัวซอนคือตัวอะไร เข้าไปตรงนี้นะซอนซอนแล้วก็ลา นี่คือวิธีการหาระดับเสียง ต่อไป โน้ตตัวนี้ ต่ำกว่าตัวซอน ต่ำกว่าตัวซอนมันจะอยู่ในช่องที่1มันก็คือตัวฟา ดูได้จากไหนดูได้จากตรงนี้ ซอนแล้วก็มาฟานะครับ เสร็จแล้ว นี่คือตารางเปรียบเทียบ นี่คือตารางเปรียบเทียบตัวโน้ต ดูตามนี้ได้เลย โน้ตที่คาบเส้นที่2คือตัวซอน โน้ตที่สูงขึ้นไปคือ ตัวลา นักเรียนเวลาทำใบงานดูตารางตัดตามนี้ได้เลย ทีนี้มาดูใบงานนะครับ ใบงานตรงนี้อย่าลืมนะครับ ใส่ชื่อชั้นเลขที่ด้วย ตรงนี้สำคัญ ทีนี้ใบงานมาดูตรงนี้นะครับ ข้อที่ 1.1 โน้ตที่คาบเส้นที่2เมื่อกี้บอกไปแล้วคือตัวซอน ให้เลือกซอน นะครับโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวอะไรให้นักเรียนไปหาเอง นะครับตามตารางเปรียบเทียบตรงนี้ นะ ตรงนี้ ตอนแรกนี่จะเป็นตัวซอนตรงนี้ให้พิมพ์นะพิมพ์ 1.2 นี้เลือกนะ บางข้อก็ต้องพิมพ์เช่นตัวนี้โดให้นักเรียนพิมพ์คำว่า โดลงไป ส่วน ตอนที่2ให้นักเรียนเติมเป็นภาษาอังกฤษนะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่แทน ด้วยแทนระดับเสียง ตัวนี้เป็นตัวมี นักเรียนจะต้องรู้ว่าตัวมีคือ แทนด้วยภาษาอังกฤษตัวอะไรก็มาดูตารางเปรียบเทียบตรงนี้ นะครับ ตัวมีเท่ากับตัว e เดี๋ยวตารางเปรียบเทียบเดี๋ยวครูจะส่งเป็นใบงานอีกใบหนึ่งให้นะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ดูได้สะดวกตัวนี้ตัวมีเท่ากับตัว e ก็เลือก e ส่วนข้ออื่นทำเอง อีกหนึ่งใบงานเรื่องเครื่องหมายแปลเสียง ตรงนี้นะฟังดีๆนะฮะนี่ค่อนข้างจะยาก เครื่องหมายนี้ นะเครื่องหมายแรก นะครับ ที่เป็นคล้ายๆกับตัว B ตัว B พิมพ์เล็ก นะ อ่านว่า flat ชื่อของมัน flat ความหมายของมันก็คือ ถ้าตัวโน้ตตัวนี้อยู่หน้าโน้ตตัวไหน โน้ตตัวนั้นจะต้องต่ำลงมาเสียงจะต้องต่ำลงมาครึ่งเสียง นะครับ สัญลักษณ์ที่2ก็ที่เป็นตัว B พิมพ์เล็ก2ตัวซ้อนกันแบบนี้เราเรียกว่า double flat ความหมายของมันก็คือว่าถ้า double flat อยู่หน้าโน้ตตัวไหนเสียงของโน้ตตัวนั้นจะต้องต่ำลงมา1เสียงนะ แฟลตอย่างแฟลตอย่างเดียวครึ่งเสียงแต่ double flat 1เสียงไม่เหมือนกันนะครึ่งกับ1ไม่เหมือนกัน ต่อไปครับ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือ ที่คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมนะเขาเรียกว่า sharp sharp หมายถึงอะไรถ้า sharp นี่ไปอยู่หน้าโน้ตตัวไหน โน้ตตัวนั้นจะต้อง เสียงสูงเนี่ยเสียงเนี่ยจะสูงขึ้นไปครึ่งเสียงนะ จะต้องสูงกว่าเดิมครึ่งเสียง ต่อไปเครื่องหมายกากบาท คล้ายๆตัว x ตรงนี้เราเรียกว่า double sharp Double sharp นี่หมายถึงว่าถ้าไปอยู่หน้าโน้ตตัวไหน เสียงก็สูงขึ้นไป 1 เสียง ต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายนะครับ คล้ายๆกับ sharp แต่ไม่เหมือนนะดูดีๆนะหางมันจะมีแค่2หาง เราเรียกว่า natural ก็คือว่า ความหมายก็คือว่าถ้า natural ไปอยู่หน้าโน้ตตัวไหนโน้ตตัวนั้นก็จะต้องกลับมาที่เสียงเดิม นะไม่ว่าจะ สูง1เสียงครึ่งเสียงถ้าใส่เครื่องหมาย natural ก็จะต้องกลับมาที่เสียงปกติ อันนี้ความหมายของมัน โน้ตตัวนี้ ก็คือโน้ตตัวโด นะมีเครื่องหมาย sharp เราเรียกว่าโด sharp แต่ภาษาอังกฤษนี่เราเรียกว่า C sharp เพราะว่าตัวโดนี่แทนด้วยตัว C จะเรียกว่า C sharp อันนี้ต้องเป็นเปรียบเทียบดูนะเมื่อนักเรียนหาตัวโน้ต บนบรรทัดห้าเส้นได้แล้วเป็นตัวโดก็ต้องไปเปรียบเทียบอีกทีนึงว่า มันตรงกับตัวอักษรใดในภาษาอังกฤษนะ ก็ตารางเปรียบเทียบก็อยู่ด้านบน นี่ C sharp หมายถึงว่า C สูงขึ้นมาครึ่งเสียง ตัวนี้ D double flat นะ หมายความว่า ตัว D นี่จะต้องต่ำลงมาอีก1เสียง ไม่ใช่ครึ่งเสียงนะ double D นี่ ต่อไปมาดูในลิ่มคีย์บอร์ดนิดหนึ่ง ไอ้ที่ตัวอักษรชี้ไปที่ลิ่มสีดำนะตัวเนี้ย คือโน้ตตัวลาแฟลตหรือว่า A flat ดูในบรรทัดหน้าเส้นตัวนี้ ดูในบรรทัดหน้าเส้นตรงนี้นะครับ ก็ เป็นตัวลาแล้วก็ มีตัวแฟลตก็เรียกว่าลาแฟลต ตัวนี้ นักเรียนสังเกตดูที่ลิ่มขาวตัว E ตัวนี้คือ ตัวลาหรือว่าตัว E นั่นเองแต่ลิ่มสีดำตัวนี้มันจะต่ำกว่าตัวลา ครึ่งเสียงมันก็เลยเป็นลาแฟลต มาดูใบงาน ตรงนี้ sharp ใบงานที่ 1.1 ข้อที่ 1.1 เครื่องหมายก็คือ sharp ตรงนี้ในช่องที่ 2 ชื่อเครื่องหมาย ก็คือ sharp ให้นักเรียนอย่าพิมพ์ sharp นะให้นักเรียนพิมพ์คำว่า A A ลงไป เพราะว่า A เนี่ยเท่ากับ sharp ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันก็คือทำให้สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือข้อ F ให้นักเรียนพิมพ์ F ส่วนข้ออื่นทำเอง ข้อนี้ให้นักเรียนโยง โยงเส้น ข้อที่1 ซอลแฟลตเท่ากับ G flat ให้นักเรียนโยงเส้นมาแบบนี้ โยงไม่ได้ จาก B จาก B มา G flat นะครับให้นักเรียนโยงมาที่ตัว G flat ข้ออื่นก็นักเรียนลองทำดู เสร็จแล้วใบงานด้านล่างวันนี้ไม่ต้องทำนะ ทำเฉพาะ2ใบ ที่ครูบอกให้ทำ ใบที่2นี่อย่าลืมพิมพ์ชื่อด้วย เสร็จแล้วให้นักเรียนส่ง กดส่งเหมือนเดิม ใส่ชื่อ เสร็จแล้วนักเรียนแคปตรงนี้นะ แคป2ใบ แคปแล้วก็ส่งมาที่ครู อันนี้ใบแรก นี่ใบที่2โอเค